สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ออกมาไฮ่มาซอยลุงมื้อนี้ มาตัดลำ ออกมากะพี้แหละ อยากบ่ายเลย มากินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกเลย
สูตรเก่า
สูตรเก่า มากับแม่บ้านผู้เก่า ฮะ
คนใหม่
โอ้โห ลองเปิดหน้าเบิ่งอยู่เลย แม่นอีหลีบ่ อาจารย์ตื่นบ่จักเปิดหน้าขึ้นมา
ใหม่แล้ว มันหนาวบ่คือเก่าเลย
แนวนั้นบ่ เสื้อนี่ก็ขาดเบิดเลย หลอดดู
เจ้าบ่ซื้อให้
ข่อยนี่แหละบ่ซื้อให้เจ้า ชงเสื้อเจ้าทุกโตก็มีแต่ข่อยนี่แหล้วอัดซื้อให้ เอ้า เฮ็ด เกียนออกหลายอีหลีเนาะ เอายางมัดเอาคักเลย โอ้ เป็นหอบเป็นหอบเลย ยางมัดเอา เรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าท่อน ท่อนละคืบเลย
เอาอยู่บ่
ท่อนละคืบ กาแม่นขนาดเลย โอ้
ไม่เป็นไร เอาอีกมัดหนึ่ง
มัดหนึ่ง
ห้าท่อน เอามาใส่เบิดมัดเลยบ่นี่ลูก
ฮะ
เอาใส่เบิดมัดเลยบ่นี่
นี่บ่
เออ
บ่ เอา แล้วก็กูเอาเป็นทอนใส่กระสอบแล้วก็แล้วบ่จำเป็นต้องแบบว่าคาดถอกก็ได้
โอ้ โอ้ตัดออกก็ยังยาวเติบแล้วก็จะตัดก็เบิ่งจะ
มัน
ตัดอยู่เลยเนาะ
แม่นมันพอก็สิตัดยาวหันบางทีมันเลี่ยนบ่ถือบ่เข้ากันเขาสิตัดน้ำเพียงนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าตัวอยู่ลุ่มเด้บางทีมันสั่นกว่าหมู่นะต้องตัดเผื่อไว้แบบว่าบ่ให้ได้เจียนแล้วนะ
เออ อย่ามันโกนมันยังเนาะ
หนึ่งมาโกนสองมาเฮาเลี่ยนมันสิบ่ได้ระดับมัน
เออ
หมายถึงว่ามีลำสั้นลำยาวต้องตัดเผื่อไว้เลยแบบว่าตัวสั้นก็แม่น เจียนออก ก็พอดีงามตัวยาวก็ยาวไป
โอ้ บ่ควยกกควยป้ายได้
โอ้ย
เอาเลี้ยวได้ก็เลี้ยวนั่นดูได้
โดยขะน้อย
เออนั่นแหละ มาฝึกงานต้องแอบให้เป็นทุกอย่างได้เจ้า
ฝึกงาน คนใหม่เด้เนาะ
ไม่บ้านคนใหม่เด้
ยืมคนเก่าแล้ว
เด้ เราเซเบิดกระสอบเลยได้เอาลงเบิดกระสอบเลย ได้อยู่2 สอบ บัตรหนึ่งบัตรหนึ่ง
ตัวนี้ยังบ่ทันได้ตัดเทื่อกำลังเฮ็ดหางใหม่ แต่ว่าก็คือพอดีกันจะบอกว่าเบิ่งลักคือว่าตัวตีตัวห่าง
มันจากทีแล้วตัวนี้ แต่ว่า
ก็ พอดัด
กระทั่งรับมันนี่ทั้งปลายมันนี่ยาวดีเนาะ โอ้
แต่ว่าเฮาเล่มป้ายก็ได้บ่แม่นว่าปะป้ายไปแล้ว แม่นว่าป้าป้ายว่าเลือกก็ว่าก็แม่นบ่เลือกก็แม่นแบบว่าเราจะไปซ้อมป้ายก็ได้อยู่แต่ว่ามันช้า
เออแม่นเนาะ
โอ้มันสิขาด
ป้ายมันก็ยังงามเด้มันเป็นขอที่ขอจัน
แต่ว่าไปซ้อมมันก็ช้าแต่ว่าถ้าเฮาแบบว่าละมันบ่หลายเฮาก็ซ้อมเอา
เออคือข่อยนี่เนาะ
<laughs>
เออแม่นแม่นแม่น <laughs> ทางนี้ รถ ไทยเพิ่นมาไทย ไทยไห้ว่าไทยใหม่ ไทยกับบริเลิกปะได้ รถไทยหน่อยบ่ใหญ่ปะได้ ขนาดกลางเนาะ L5018 4 พัน แต่ให้คักแท้ก็ เห็น FC เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่า3,000คักสุด ไทย แต่ว่ามันเป็นสวนเก่าแนวนี้เอา 4,000 ก็ได้ โมเมนต์เบิกใหม่เนาะ ก็บ่เลิกปานใด หัวมันโอ้
มอนเราเห็นนั่นนี่ได้ กูย้ายก็ย้ายไปกูซื้อใหม่แท็กเสียไปน้ำลัง
ฮะ ก็มีคนบอกอยู่เดี๋ยวนั้นอันน่ะ FC เพิ่นว่าให้ ผู้ย้ายก็ย้ายไปนะกาว่ามันสั่นใดย้ายป้าไว้ ป้าไว้ก็แล้วเบิดบัดนั้นย่างลงมามาเสียบขึ้นเพิ่นเลยบอกให้ผู้ใหม่เสียบไปเลย
ช้าโพด
บางคนก็ว่าช้าแบบนี้ แต่ว่าบางคนก็ว่าไว ก็จักแนวใด
บ่แพ้ เฮาบ่ได้ย้ายหยังกันนะ หมายถึงแบบว่าเฮามีห้าคน เฮาได้ปลูกหมดห้าคน เฮาบ่ได้เสียเวลาไปย้าย แต่สมมุติมีห้าคนไปย้ายทั้งสอง ปลูกนำสาม แบบนี้ก็ช้าไปเด้
จับมาก็ยังสิมาเบิ่งนี่เนาะ ข้างใดเนาะ ข้างปลาย ข้างใดเนาะ ข้างกกบัดนี้
อันนี้ยังพอแห้งนะ อันนี้ก็ยังว่า
แห้งนะ แถวเฮา แถวเมือง
เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังอะนะ
ชูสองนิ้วเลยแต่แล้วนี่ เห็นว่าก็ถ่ายรูปมันเด้ คิดว่าถ่ายรูป
เออ เอา บัดนี้ก็ใกล้สิแล้วแหละ แต่ก็พอก่อนส่ำนี่ ได้จักสอบเลยลุง
โตแช่น้ำยา 24 26 ถึงโตนั่งนี่แหละ
โอ้ ก็ 26 สอบ
แต่ว่าทั้งหมด โตแช่หมดก็สิประมาณใน 30 30 ปลายหน่อย
หน่อยนึง หน่อยเดียวนี่นะ
แต่ยังบ่พอเนาะ
โอ้ บ่พอแล้ว
นี่ เลี้ยงลำไว้ ปลายมันก็ยังยาวเติบอยู่ได้ ปลูกได้ ปลูก โอ้โต คักแล้ว คักแล้ว เขียวอุ้มทุ่มเลย
เป็นตาหนัก
หนัก อันนี้มันแช่แล้วแหละตัวนี้ แช่เบิดสอบเลย อันนี้แฮงยังบ่ได้แช่ตัวนี้ เอา ค่ำแล้ว สิได้เมือก่อนบัดนี้นะ สบายดี เป็นอีกวันนะ ที่เฮาสิได้เข้าป่า สิได้เข้าไฮ่ลุง เพราะว่าหลังจากมื้อนั้นที่เฮาได้ไปตัดลำมัน เป็นท่อนเป็นท่อนไว้ แล้วก็แช่น้ำไว้ซอยลาว แล้วก็มื้อนี้เฮาก็สิพากันเข้าไปปลูกเด้อบัดนี้ นี่ก็ผ่านไป 3 วันแล้ว 3 หา 4 วันแล้วแหละ จื่อบ่ได้ <laughs> บัดนี้สิพากันไปปลูก ไปนำกันสองคนกับแม่บ้านนี่แหละ นี่ ยังได้นี่ นี่
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง บ่แม่นน้ำก้อนบ่
เดียวกัน
เออ อันเดียวกันเนาะ เออ มื้อนี้ก็เพิ่นว่ามีคนหลาย ปลูกถ่าอยู่พุ้นว่าซั่น หลายแล้วคนว่าซั่น เป็น 10 แล้วว่าซั่น มีแต่ว่าเอาน้ำก้อนมาให้เพิ่นว่า กับน้ำยาแช่หัวมัน นี่ น้ำยาแช่ลำมันหัวมัน นี่ ไป บัดนี้เดินทางเลย นี่ก็ประมาณเกือบ 12 โมงเลย <laughs> อ้าวโธ่ ทำมาฮอดก็กินข้าวเลยได้นี่ โอ้ คักแล้ว คักแล้ว คักแล้ว
เจ้าก็อย่าย่อลายใหม่
<laughs>
ลายใหม่เจ้า
เออ เออ คักแล้ว คักแล้ว
มา มา
โอ้ เอา
มา มา มา
มา มา นี่กำลังมา กำลังมา โอ้ เมนู มีแกงหน่อไม้ กับตำข้าวปุ้นเนาะ
ตำซุปเปอร์
ซุปเปอร์ เออ
เจ้ามา
มันตำข้าวปุ้นได้คันตำข้าวปุ้นมีแต่ข้าวปุ้น
แม่นบ่ รวมเลยเนาะ
ตำรวมมิตร
เออ
เมื่อไปจัก
<laughs> หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันขนกระสอบมันขึ้นรถ ไปปลูก เอาย่อมา ใส่ให้งานเด็กก่อนจักบาท เจ้าว่าถือคุกบ่จักนอกมาใส่ให้งานเด็กนี่ <laughs> โด แน่นอนอีหลีซองไอ้น้องนี่ <laughs> ซอยพอเฮ็ดเวียกได้แล้ว โทษไอ้บอยเฮ็ด ไปก่อนเอาไปปลูกก่อน อยู่ปลูกเอามันไป ปลูกแล้วไปไล่เลย หัวมัน ที่ก้นบ่เบิด
หลายได้หลายเงินหรือว่าเฮกตาร์หรือว่าหยัง จึงว่า
สิพร้อมปลูกแล้วนะแบบนี้อบอยู่ประมาณ สัก2 คืนแล้วนี่สัก2 คืนปลายหา3 คืนแล้วนี่ เพราะว่าเพิ่นตัดคู่มือคู่มือนะบ่ฮู้อันใดเก่าอันใดใหม่ นี่ก็สิประมาณ2 คืนหา3 คืนแล้วนี่ซ้ำนี่ตาซ้ำนี่ นะ ปลูกเลย นี่ เอาตามันลงเลยเด้อให้หัวมันขึ้นเทิงๆแน่ เอาบัดเอาก็จะว่าปิดเอาปิดเอาคือบักกล้วยนี่
มันเป็นหัวอยู่เทิงเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
เออมันจะง่าย
<laughs> แอบมาขางพี่มาขางพี่
โอ้ยแดดด้วย
เอามาแต่บ้านได้นี่ฮะ
ฮะ
เอาเสียเมื่อบ้านได้
บ้านน้องแชง
โอ้ มาไกลเนาะ
เออไกลเลย
อ่ะบัดนี้มาตอนที่สอง ตอนนั้นแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว โอ้ คนบักหลายเนาะ คน10 11 12คน ตอนที่สอง ซุปเปอร์รถเพิ่นยังเบิกอยู่ แล้วซุมนี้ปลูกได้เลยนะเฮ็ดเป็นคอกเป็นคอกไว้เลย ซุมนี้ ปลูกได้เลย คู่เป็นคู่ไว้เลย ซุมนี้ยังซุมนี้ รถไถก็เจ้าสิไถนำบ่ทัน เจ้าสิยกคู่นำบ่ทัน ให้มันบ่แปลนเด้มันบ่ได้ยกยาวเด้มันสั่นๆสั่นๆคือได้มันจะซ่านี่ ขึ้นมานี่อีกเป็นคู่ใหม่ได้ขึ้นมานี่ หากระนับเบิ่งคักๆคนปลูกอยู่หั่น12คน บัดนี้ บ่าวอาทิตย์กับซูเปอร์รถอีก พอดีเป็น14บัดนี้อยู่พุ่นอีก2เนาะ16คน ปลูกไว้อีหลี รถ ยกล่องก็จนยกนำบ่ทัน ยกคู่ยกนำบ่ทันเลย เร็วๆหน่อยเร็วหน่อย1 2 3 4 5 หาคู่เขาก็ได้หาคู่อ่ะ ก็หันแล้วเบิดเลย โอ้ ปลูกไว้อีหลีนี่ บอกครับนี่ก็ต้องปลูกไว้อีหลีเนาะก็จะว่าเอาตามันขึ้นบ่จัก
บ่ได้
ฮะ
บ่เฮ็ดถูกต้องได้
บ่เอาบ่ได้เอาตาขึ้นดิ
บ่ให้เบิ่งครับ
โอ้ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเนาะงานนี้เนาะ อ๋อ เรียบร้อยเรียบร้อยปลูกกันแล้ว ไถก็ปลูกแล้วพร้อมเดียวกันเลย เอาไปเอามาไถ น้ำบ่ทันซ้ำปลูกแล้วก่อนเลย
แล้วมาอยู่กับตาจ้ะ
ไปเมื่อบ้านเมื่อซ่องเฮา
เมื่อบ้านบ่บัดนี้
ใช้เสียบใช้เสียบมี
เสียบแถวนี้แหละ
ยังพอได้เสียบอยู่
เรียบร้อย
ปลูกให้มันเบิดซะอยู่กับสวน
อ่ะบัดนี้หลังจากที่ทีมงานปลูกมันเขาก็เมื่อเบิดเลย ยังเหลืออยู่4คนอยู่นี่ สองคู่ <laughs> แล้วก็ช่วยเขาช่วยนำแล้วก็สิพากันไปหาอยู่หากิน สิไปหาหยังแม่บ้าน ฮะ บ่ฮู้ว่าเจ้า พูดให้เราเอาโคมมา เออแม่นอยู่ กะยามันของข่อยก็มี
แม่นบ่ บ่ไปนำ
เออเอาโคมไปเพาะไปการได้นี่เนาะ
สองดวงเลย
เออสองดวง
หนึ่ง
เออใหม่ๆหนึ่ง แผดกันเลยนี่
ปลูกกับเมียแล้วเนาะ
เออ
สามหัว
สามหัวผู้ใด
โอ้
ใส่ทั้งหน้าแน่ใส่ทั้งหลังแน่
ไปบัดนี้ก็สิไปหาเลาะทงไห้ทงหน้าก่อน ก็คือ สิไปหาการจุจีหาเยื่องจุจีนะ หาแนวมากินแรงก่อนทุกคน จะได้ก็พากันมานั่งคักแต่บ่
นั่งทาน
หาจุจีเขา
จุจีเขา
นั่งทานมืดรู้เหือชัดเลย โอ้อยากมืดแน่ได้แต่ว่าจุจียังบ่ทันเข้าดอกซ้ำ จุจีกับบ่แม่นจุจีกินได้ซ้ำจุจีขายาว บ่เอาดอก คือบ่มีจุจีเด้แท้นี่ จมูกใหญ่จับเลย เออ บ่ตอนเพิ่นไปจับอึ่งบ่ได้จับได้เขียนหมูฮะ เออ ได้บ่ เออ
กินอาหารป่า
แม่นบ่อาหารป่านี่ อาหารทงบ่จ๊ะ มีเด้อนี่ นี่ให้มันติง
มันเก่าเลย เอาโลดเอาไปตำ
ต้นไม้สมเขาก็มีอยู่เทียง
เออน้ำไม่สมก็มี
มีบ่เลย
มีแล้วเป็นปุกเป็นปุกอยู่
นี่
นั่น
นี่ไหม
เอาใส่
โอ้ยอย่าเป็นหายากเนาะจุจีก็ได้ โอ้ย ฝนบ่ตก นี่ เฮ้ย
เห็นอยู่ อันนะคือ
บ่มีบอลใส่ติ
โอ้ยเอามา
เอาใบตอง
ตายเลย
อ่ะใช้ได้จักตัวเลย
ได้ตัวเติบ
โอ้ได้หัวเขียดเอ้า การเป็นการเจ้าการเอาเบิดมื้อนี้อีหยังก็ จับให้เรียบ
ตะกะแตนก็อยู่นี่
มันหิว
ไปบายเฮ็ดละ ยุบจังซั่นแหละ
หอมเป็นหอม
หอมกลุ่มๆเลย อันนี้ก็เป็นมะเขือสุก มะเขือคืนเนาะเนาะ ผักอิหยังบ่ผักนางตูบ่
เป็นนางหลวง
อันนางตูบ่หรือนางลวง
นางหลวง
โอ้ มะเขือคืน ไป อ๋อสมควรใหญ่แท้นี่ โอ้
เป็นสีเหลืองเลย
พากันเห็นอยู่บ่ล่ะ
กลุ่มไปกันค่ะ
แกงใส่ผักหวานนี่เนาะ
นี่เบามันบ่นั่นน่ะ แม่นบ่
เบา ยังมันทันทีมันสิเป็นเบาเลย
เบาจะกีอันนั้นนะ
หลายดีเนาะ
หายาวนะ
หลายอีหลีซะ
นี่ที่สิว่าค่ายาวบ่แต่ว่านะแม่นบ่
เออขายาวมันแนวพันธุ์
อันนี้ตัวหน่อยนี่นะ
มันสายพันธุ์เออเอานี่ฮะอันนี้ใหญ่เออเอาเลยตัวนี้
โอ้นั่นเห็นหลายอยู่
โอ้ย
บ่เอาได้คิดว่าบ่กินบ่ได้
โอ้ยเสียดายดิ
คนในเมืองแม่แน่นี่เนาะ
บ่จักเราบ่เคยกินครั้งแรกมันกับขี้ขวดขี้หัว บ้านมีหลายแต่เขาไปกินเขาว่าขี้เดียด
เอาปีขึ้นเลยวะ
ขี้ขวด
ปีขึ้นเลย
ได้แล้วก็ได้ หนู
เอาเสียมใส่แล้วเอาเสียมเน็บแล้วก็อันนั้นเอาผ่าตอก
เดี๋ยวๆเห็นประตู
หนูยังเลย
หนูให้นี่
โอ้ จ้อเนี่ยล่ะบ่
เดี๋ยว เสียงกับเสียงมันขี้เมียงเนาะ
โอ้ยถือกันได้
ถึงละ
คมผ่าแล้วที่
คุด
ชับหัวหนูได้ หนูตายเลย
หัวคนก่อน ก็ใหม่หน่อยๆนึงเสียหน่อยดีกว่า
เอาเลยเขาเลย
นี่แหละมัน
โอ้ยเบิดแต่ซ้ำนะ
มันบ่เลิกเด้
อยู่เอาบ่ซื่อๆไปจัก
ออกมาฟันฟันฟัน
กิ้วเอาเลยบ่นี่ ซ้ำไปกิ้วเอาบางเลยเนาะเจ้าก็เลย
ใส่มันนะโอ้ยได้แต่คน
เอาเลยไปเลย เหยียบเหยียบรถเหยียบรถ โอ้โห
เอ๊ะมันว่ากันกัดบ่
ยังไม่กัดบ่
มา
กันอันนึงบ่เข้า
โอ้ไปกัดบ่เขาหนูหน้าธรรมดาดิ โอ้
ตกใจเกียเลย
ตื่นเบิด
เอาเร็ว บ่นึกว่ารูดมืออีก โอ้ โดดคุบจนว่า โอ้
ไม่เป็นอยู่ ของเจ้าเด้
โหร้ายได้ของข่อย
ก็ดูว่าเจ้าได้เกียรติ โอ้ อันนี้นะแม่ขนุนอันนี้มันอยู่ในกกย่อนะ บ้าเหมือนเอาเขาได้บักลายๆหนึ่ง มีแต่แมงขนุนอันนี้มันซอยๆกันอยู่เลยนะ
อาหารแหละ
เขียดที่ลายเลย ผ่านเขียดอีหลีเนาะ
เดี๋ยวไพ่นี่ผ่านเขียได้นี่
ได้เกียรตินี่แหละ
นี่ไม่ขนอน จุดจีนี่
ตุจี กุจี เอา ไม่ได้เติบเสียดเมนูได้ไหนนี่ครับ
ปิ้งเขียด
เก่ง
พิงเขียด
เกียรติกว่าจุดจี
กัวจุจีโอ
ตำ
้
มะเขือตำ
ตำมะเขือใส่หน่อไม้สมเนาะ
โอ้เอาของอยู่ก็พอไหมเลย จัดไป
โอ้ย
เช่นยังเจ้า
ตำมะเขือแล้วค่อย
ตำมะเขือ อาชีพตำเนี่ยเจ้าเนาะ
จักเราสิตำจักข่อยสิตำแหละ
ตำ
ธนปีเขียด
เขียดกินกับตำหน่อไม้สมเนาะ
ฮะเดี๋ยวผู้หนึ่งสิตำมะเขือผู้หนึ่งสิตำหน่อไม้ส้ม
เด้ตำมาไปสุด
เออหาแล้วตำมะเขือใส่หน่อไม้สมเลย
เนาะ แนวนั้นแหละ
คนไหนบ่ คนไหนบ่วะเอาเรื่อง
คนแล้วก็ต้องป้งลงแล้วยังคน ภาษามันสิกล้วยไปมันกล้วยมานี่ เอาเบิ้งเล่นเบิ้ง นี่แหละบ่มีเขี้ยงสูง
อือหือ
เต็มหนาเลย
เอา
เอา
ไปแล้วไปแล้ว แต่สิไหมแล้ว
เหมือนว่าไก่สิสุกอยู่
<laughs> แต่สิสุกบ่
ไก่สิไหม้แล้ว
หนูมันไหมแล้วเขาว่าเกือบแล้ว
ไหม้บ่นูนี่
ไปเลย
โอ้ไม่หีบไม่หีบ
มีหีปิงแล่นเลยนะ
จะได้โอเคอยู่บ่
นะตัวบินออกแล้วพอแล้วเนาะแห้งละพอแล้ว
พอแล้วไหมแล้ว
มา
ไม่แล้วไม่แล้ว
คนกลุ่ม
ปลานี่ปลาห่างๆไว้
ยังทานเฮาอยู่นี่เนาะ
เคลียร์ทานเท่าวันนี้
ย่าไฟมันเป็นทานไฟมันโดดใหญ่โดดแม่
มาหน่อย ห้องนะ
ออกไล่เทือแล้วเด้
ห้องแล้วบ่ท้องฮะ
มันหองร้ายเลยนี่
โอ้อย่าขี้เข่าเลยที่สายางแห้งเลยที่
อยากแห้ง
โอ้ยจักหีบเขียเท่าคือบ่เบิดจะเถอะ
เปิดเลยดิอยากอยู่นี่ดิอยากอยู่อันหนึ่ง
โอ้ 1 2 3 4 5หีบเขียด
แต่ว่าทานมันสิอันก่อน
หนูอีกหีบหนึ่ง
มันจะกินเหรอนะ
โอ้โหโถ่เลย
ยังหาเอาไว้
อันนี้ผ่านเขียดอีหลีนี่
เราต้องหิวนะเขาอยู่ไห้
เปิดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ เคลียร์
ขวดจุจีอ่ะปีเขียดตอนนี้ จะหีบ3หีบ ตำหน่อไม้ชมใช้มะเขือคืน ตัวมีผักกระโดนพอ
หนู
ปิงนู้บ่นะโอ
หนูน่ะ
้ หนูน่ะไล่คุบเอาจนว่าเอาเจ้า
จะสลบเลย
<laughs> จะสลบ กี่ขาวน้ำกันมาเนี่ย
ก่อนจะได้กินเนาะ
กว่าจะได้กินจน เกือบเที่ยงคืน
มันก็คอแห้ง
พอแล้ว
คอแห้งจะกินข้าวเป็นคอแห้ง
ลองเคาะ
เออขึ้นหน้าแล้วบ่พอละ
ตำหน่อไม้ชม
ต่อกันบ่